สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเพชรพิจิตรนะครับผมนะฮะอ่าหลังจากที่ห่างหายไปนานเลยนะครับผมนะ อ่า ตั้งแต่เดินทางกลับมานะครับจากจังหวัด เชียงใหม่นะฮะ ก็ มาจัดการเรื่องพระเครื่องนะครับมาจัดการเรื่องพระเครื่อง หลายๆหลายๆที่หลายๆอย่างเลยนะครับก็ ตอนนี้ก็พอที่จะมีเวลาว่างนะครับพอที่จะมีเวลาว่างเอา เอาพระมาให้ทุกท่านได้ชมนะฮะหลังจากที่ ตัวผมเองเนี่ย ไม่ได้ลงพระน่าจะประมาณ สามสี่ วันแล้วนะฮะ วันนี้มีทั้งพระแบ่งปันแล้วก็มีทั้งสาระความรู้นะครับผมนะฮะชุดนี้นะฮะมีทั้งแบ่งปันแล้วก็สาระความรู้เอามาให้พวกเพื่อนๆพี่ๆนะครับสมาชิกผู้ที่ที่ติดตามผมนะฮะได้ได้ชมกันนะ อ่ะ องค์แรกที่จะมาแบ่งปันนะฮะก็ องค์นี้นะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมนะฮะ พิมพ์คมชัด ลึกคมชัดลึกนะพี่ อันนี้ ได้มานะฮะ บ้านๆเลยนะพี่นะอันนี้ อ่าเดี๋ยวนะ ไม่ได้ไม่ได้อัดคลิปนานนะก็ กลับมาเรื่องโฟโฟกัสเบอร์โฟกัสไปแล้วจับจุดไม่ถูกนะฮะ อ่า แต่คมจริงๆนะพี่นะริ้วจีวรด้านหลังเนี่ย ยังคมปลิ้นเลยนะพี่นะ อ่าใครสนใจทักทายได้ครับพี่อ่าต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินดินจุ่มรักนะฮะ องค์นี้มีมาแบ่งปันแค่องค์เดียวนะพี่ พิมพ์ขี้ตานะฮะเป็นพิมพ์ขี้ตาจุ่มรักนะฮะ อ่า ดูรอยตรงนี้นะฮะรอยที่กระเทาะเนี่ย ดินดูง่ายเลยนะพี่นะผมบอกเลยนะดินดูง่าย แบ่งให้ไม่แพงนะพี่อ่ะ ต่อไปเป็นปืนแตก ช้าบ้างไวบ้างนะครับพี่นะอันนี้เป็นปืนแตกแท้ดูง่ายนะครับ อ่าอันนี้แท้ดูง่าย อ่าใครที่สั่งพระผมปิดพระผมนะพี่บางทีผมลืมอะไรอ่ะพี่ทักทายได้นะครับพี่นะบางทีคุณเพชรส่งหรือยังบางทีเบอร์พี่ตอนวันนี้อันนี้ต้องยอมรับนะบางที ผมเบอร์จริงๆนะอันนี้เป็น ช้างหลวงปู่ทิม เป็นกระดูกแกะนะแต่เป็นพระแท้แน่นอนนะพี่เป็นพระแท้แน่นอน อ่ะต่อไปเป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์ท่ามะไฟ พิมพ์นี้หลายตังค์นะครับพี่นะ พิมพ์นี้หลายตังค์หลังไม่แอนนะ หลังไม่แอน อืม นี่สนใจทักทายได้นะสนใจทักทายได้ อ่าอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นอ่า วัดพระ อืม คมชัดลึกนะเนื้อนวลตาเหมือนสมเด็จเลยอ่าอีกองค์หนึ่งก็เป็น หลวงพ่อเงิน ปืนแตก อันนี้ฟอร์มหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่อันนี้ฟอร์มหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ฟอร์มหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่า เป็นพระที่สวยร้อยอ่ะนะสวยร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าใช้ที่สุดเลยนะองค์นี้นะพี่องค์นี้ อ่า ก็จะแพงกว่านะพี่นะคือมันเป็นระดับความสวยนะผมบอกนะนะ ปืนแตกเนี่ยถ้าถืออย่างนี้นะจะเห็นว่าหูตัดนะ และรอยตรงเนี้ยถ้าถ้าปืนแตกเต็มฟอร์มอ่ะรอยสังคาเนี่ย ที่จะเป็นเหมือนอุไม่อุเนี่ยจะจะมีอย่างนี้จริงๆนะฮะจะมีอย่างนี้จริงๆนะ นะ อันอันรอยรอยองค์เนี้ยถ้าถ้าเกิดว่าเป็นเป็นพระที่เต็มฟอร์มนะ มีแทบทุกองค์นะมีแทบทุกองค์ นะฟอร์มแบบนี้เรียกว่าฟอร์มหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่แท้ดูง่ายนะฮะ อ่ะต่อไปเป็น ปลายเขี้ยวเสือนะครับ อันนี้เป็นปลายเขี้ยวเสือนะ องค์เล็กนะพี่ ปลายเขี้ยวเสือแต่มีจานนะครับแต่มีจาน อันนี้เป็นเขี้ยวแท้นะฮะเป็นเขี้ยวแท้นะมีจาน ใครที่ขอดูรูปภาพวันนี้นะพี่เป็นรูปภาพสดนะครับเป็นรูปภาพที่อ่าถ่ายจากมือสดๆนะฮะไม่ใช่ภาพสตูนะฮะ ภาพสตูบางทีจ้างถ่ายไม่ไหวนะครับพี่นะ ก็มันก็จะกินทุนราคาพระไปด้วยนะ อ่ะต่อไป เป็นเขี้ยว อันนี้ผมไม่รู้นะ ว่าหลวงพ่อสายหรือหลวงพ่อนก เรียกอะไรหลวงพ่อนกวัดสังกะสีนะแต่ผมเป็นเขี้ยวหมีแกะนะแต่ แต่เป็นเขี้ยวหมีแท้แน่นอนนะเป็นเขี้ยวหมีแท้ นะจานเต็มนะพี่นะจานเต็ม จานเต็มนะ ไฟอาจจะสะท้อนหน่อยแต่จานเต็มนะ อืม อืมดูตา นะเขี้ยวเก่าแล้วนะพี่นะลั่นๆเลย นะโอเคนะฮะ อ่าต่อไปเป็นเหรียญ หลวงปู่เอี่ยม อ่าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมมีมาหนึ่งเหรียญนะฮะมีมาหนึ่งเหรียญ อ่าใครชอบก็ทักทายได้นะครับพี่ละราคาไม่ได้ แพงมากอันนี้ก็เป็นเขี้ยวนะฮะ อ่าอันนี้กวง เขาเรียกโปร่งหรือเปล่านะเขาเรียกโปร่งใช่ไหมอย่างเงี้ย อันนี้ อันนี้ก็มีจานนะพี่นะแต่ว่า ก็ออกจะบางๆเดี๋ยวผมดูนิดนึง อ่ามีจานนะพี่นะแต่ว่า อ่าเป็นสีเดียวกับ สีเดียวกับเขี้ยวเลยทำให้มองลำบากหน่อย อ่าไม่แพงนะฮะแบ่งปันอ่า องค์นี้ เซียนใหญ่ๆเนี่ย เขาเล่นกันนะ ถ้าเป็นพิจิตรนะเล่นเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะถ้าเป็นพิจิตรจะเล่นเป็นหลวงพ่อเงินแต่เดี๋ยวนี้เอาไปเล่นกันเป็นอ่า หลวงพ่ออิ่มหรืออะไรสักอย่างนะ แต่พระพวกนี้เป็นพระแท้แน่นอนนะพี่นะเป็นพระแท้แน่นอนเลยนะ ดูง่ายๆนะพี่ อ่า พระพิฆเนศนะพระพิฆเนศหล่อโบราณครับพระประเภทนี้ อ่ะจอบห้วยเขน ใครอยากได้พระปีสองสี่ห้าหกนะ ที่เป็นพระที่ อ่าจัดว่าเป็นพระที่ทันตัวท่านนะครับหลวงพ่อเงินนะ อยากมีเอาไว้ใช้ในราคาเบาๆนะผมแบ่งให้นะราคาเบาๆนะผมแบ่งให้ดูง่ายนะครับพี่ หรือใคร อ่าอยากให้ออกบัตรออกใบหรือไปส่งงานประกวด บอกได้เลยอ่ะอันนี้เป็นความรู้อีกหนึ่งองค์นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ตาตอกนะอันนี้เป็นพระแท้นะพี่นะ เนี่ยพระแท้ดูง่ายนะ อ่าพิมพ์ตาตอกนี่เป็นพระที่ทันยุคหลวงพ่อเงินนะครับ นะทันยุคพ่อเงินผมไม่รีบนะพี่นะมีคนต่อผมว่า อ่ามีพี่อยู่คนนึงนะ ต่อผมไว้แต่ไม่โดนนะฮะไม่โดนเบียดกันอยู่แค่เงินห้าร้อยนะเพราะเพราะผมไม่ไม่ได้รีบเลยเพราะผมก็บอกกับพี่เขาว่าอ่าให้พี่มีโอกาสได้ตัดสินใจได้เต็มที่นะฮะ เพราะว่า ผมไม่มีนโยบายที่จะขายพระแบบไม่มีกำไรนะฮะพี่กำไรแค่ห้าร้อยบาทนะเพราะว่าผมซื้อมาในราคาที่เขาต่อเลยนะ อันนี้ผมผมพูดเรื่องจริงนะผมไม่ใช่ ไม่ใช่เตียนแบบตลบตะแลง ตลบตะแหลไปเรื่อยนะพี่นะผมผมขอเขาห้าร้อยจริงๆนะ องค์นึงอ่ะผมได้กำไร สองร้อยสามร้อยผมขายได้สิบองค์ผมก็ถือว่าผมก็ ก็ก็ไม่ไม่ไม่ลำบากอะไรแล้วพี่นะถือว่าพอแล้วนะ อ่าอันนี้ ดูง่ายนะพี่นะดูง่าย ดูง่าย ปากน้ำนะปากน้ำองค์นี้ดูง่ายจัดเลยนะ ไม่กล้าแกะซีลนะพี่กลัวกลัวโดนเนื้อโดนอะไร อ่าอันนี้เป็นหนังเสือจานเก่านะ ไม่ทราบที่นะแต่ผมรับประกันความเก่าความแท้ให้เลยนะไม่ใช่หนังเสือเอามาคืนได้เลยนะพี่นะ อ่ะต่อไปเป็น รัศมี ผมจะบอกว่าพระองค์เนี่ยดูง่ายที่สุดเลย นะถ้าใครดูเป็นนะพี่ถ้าใครดูเป็นนะ เพียงแต่ไม่มีรอยจานท่านเท่านั้นเองนะ อ่ารัศมีเนี่ย ไม่ว่าจะไม่ว่าจะมิติไหนก็ก็คมอะพี่นะไม่ว่าจะมิติไหนก็คมนะ ถามราคาเข้ามาได้ครับพี่นะ อ่าถามราคาแล้ว ถ้าไม่ถูกใจเรื่องราคาต่อรองได้หรือว่าอ่า ผ่านก่อนครับอ่าบางทีพี่เงียบนะผมก็ไม่รู้นะอันนี้เป็นเสียนโต อ่าวัดขวางนะเสียนโตวัดขวางอันนี้เป็นพระแท้ที่ดูง่ายอีกหนึ่งองค์แล้วเต็มฟอร์มมากนะคมชัดลึกนะพี่นะคมชัดลึกนะอ่า คมชัดลึกนะ เนื้อพระแบบเนี้ยสองโซนแบบเนี้ยดูง่ายเลยนะ นะอันนี้ลงกรุนะครับพี่นะลงกรุนะ พยายามจะล้างออกเหมือนกันนะแต่แต่แต่ไม่ออกนะ อ่าลงกรุนะพระดูง่ายเป็นไงดูง่ายเป็นอย่างนี้เหรอครับนะ หน้าตาคมชัดนะพี่นะ ตอนนี้ มาแรงแห่งยุคเลยนะสมาคมยอมรับนะครับพี่นะสมาคมยอมรับนะ กลายเป็นพระเครื่องสายสากลไปแล้วอ่ะ เป็นอีกหนึ่งองค์เอามาให้ความรู้ในวันนี้นะครับนั่นก็คือ หลวงพ่อเงิน อ่าใครรู้จักมั่งวันนี้คือหลวงพ่อเงินนะฮะ พิมพ์นี้ เรียกว่าพิมพ์ต่างวัดนะฮะต่างวัดในที่นี้ก็คือ ออกจากวัดอื่นนั่นเองนะซึ่งก็ ไม่มีข้อมูลชัดเจนแต่เล่นเป็นหลวงพ่อเงินเล่นเป็นหลวงพ่อเงินมานานแล้วนะ เป็นพระดูง่ายนะครับพี่นะเป็นพระดูง่ายนะ คราบดินขี้เบ้าเนี่ยยังอยู่อยู่เลยนะตรงนี้นะ อ่า นี่เห็นไหม หล่อดินไทยนะเนี่ยหล่อดินไทยนะเดิมๆพระเดิมๆองค์นี้ไม่รีบนะครับไว้ใช้เองนะ องค์นี้ไม่รีบเลยนะขายไม่ได้ผมเอาไว้ใช้เองหมดเลยนะพระเนี่ย เต็มตู้ไปหมดเลยนะพี่ นำเสนอพระแท้ให้นะพี่นะนำเสนอพระแท้ให้ในเนี้ยมีพระแท้หลายองค์นะ อ่า ห้อยอย่างนี้ไม่อายใครเลยนะแล้วผมก็กล้าห้อยเลยนะ บางคนเอ้ยหน้าไม่เหมือนหลวงพ่อเงินเลยแต่เจตนาคือเขาสร้างเป็นหลวงพ่อเงินนะแล้วถ้าใครมีหนังสือ พระเครื่องของเมืองพิจิตรนะจะเห็นพระพิมพ์เนี้ยเฉิดฉายอยู่ในเล่มนั้นด้วยนะอ่า ต่อไปเป็นตะกรุด อย่าถามว่าแท้ไหมนะฮะ แท้ดูง่ายนะฮะ อย่างนี้ผมตีหลวงพ่อทบยุคต้นนะฮะหรือใครทราบ ว่าจะเป็นที่ไหนนะฮะ ไม่ต้องต่อราคาผมนะครับพี่สามพัน สามพันห้าอะไรเงี้ยไม่ต้องต่อนะผมซื้อเกินนี้อยู่แล้วนะ อยากรู้ราคาถามได้ครับพี่นะถ้าใครอยากมีตะกรุดไว้ใช้นะ ตะกรุดแท้แน่นอนนะฮะ อ่าโอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูสักครู่หนึ่ง อ่ะ วันนี้ก็นำเสนอไปแล้ว นะ อันเนี้ยวัดกวางเนี่ยพิมพ์เสียนโตนะพี่ ดูลาดูเนี่ยมันดูง่ายนะพระพระดูง่ายมันก็จะดูง่ายนะ เวลาที่ท่านเอามือมาคุมที่พุงอะนะเส้นสังกตรงสังกตินะจะต้องมีความคมชัดแบบนี้มีเก๊นะฮะมีเก๊นะ มีเก๊แล้วก็ อ่าจุดตายของพระเก๊ดูง่ายนะครับแต่อันเนี้ยพระแท้อันเนี้ยคือพระแท้ดูง่าย นะใครเจอนะดูฟอร์มพระไว้นะครับดูฟอร์มพระไว้เก๊ทำเหมือนไหมทำเหมือนมากเลยพี่นะเหมือนค่อนข้างที่จะเป๊ะเลยแต่มีจุดตายจุดจุดตายจุดหนึ่งนะฮะ ใครอยากรู้เป็นยังไงใครใครเสียตังค์ซื้อองค์นี้ไปนะพี่นะผมบอกเลยนะเสียตังค์ซื้อสังกัจจายองค์นี้ไปนะ รับรองว่าพี่จะไม่เจอสังกัจจายเก๊แน่นอนนะพี่จะไม่เจอสังกัจจายเก๊แน่นอน ผมจะบอกว่าถ้าคุณมีพระแท้อยู่ในมือ มันมันต่อยอดได้ครับพี่ พี่ พี่เสียตังค์ ซื้อซื้อองค์ครูไปดูอ่ะ พี่จะไม่เครียดเลยกับกับองค์ที่สององค์ที่สามอ่ะนะอย่างเงี้ย แท้แล้วเก๊เนี่ยผมบอกโคตรเยอะเลยนะองค์เนี้ยเก๊โคตรเยอะเลยพิมพ์ก็จะเป็นอย่างนี้เองเลยนะถ้าพิมพ์ลักษณะก็น่าจะเป็นอ่า คล้ายๆลักษณะการนั่งเนี่ยจะคล้ายๆกับหลวงพ่อเคลือบ หลวงพ่อเคลือบวัดดงเสือเหลืองจังหวัดพิจิตรอ่ะนะจะคล้ายกันนะแต่ก้นแบบเนี้ย คือก้นของพระแท้นะพระแท้ในยุคนี้ก็คือเป็นพระ พระแท้ที่ยุคสองสี่กว่าเลยนะพี่นะเป็นพระแท้ยุคสองสี่กว่าเลยนะไม่ใช่พระแท้ อ่า หลัง สองพันห้าร้อยนะอันนี้คือสองสี่นะในยุคของสองสี่กว่าๆนะซึ่งเป็นพระแท้ดูง่ายอันนี้นำมาให้เป็นความรู้นะครับนำมาให้เป็นความรู้แล้วก็มีพระแท้เยอะมากนะในนี้นะอ่ะอย่างเงี้ยตาตอกเนี่ย ตาตอกนี่ก็ สากลนะทำไมถึงเรียกตาตอกเพราะว่าเทออกมาแล้วไม่มีตาไม่มีหูไม่มีตาก็ตอกกันเข้าไปนะตอก นะอ่ะอันนี้ก็เป็นพระแท้อีกหนึ่งองค์ที่ดูง่ายนะครับ นะ อ่ะก็พอหอมปากหอมคอมีความรู้กันได้บ้างก็เล็กน้อยนะฮะ อ่ะ โอเคนะฮะใครสนใจพระองค์ไหนนะครับทักทายเข้ามาได้นะครับพี่นะวันนี้ผม ยินดีรับสายทั้งคืนเลยวันนี้นะโทรมาได้เลยนะฮะวันนี้ผมรับสายตลอดเวลาทั้งคืนนะคุยกันครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับเพชรพิจิตรนะฮะลาไปด้วยข้อมูลดีๆนะฮะแล้วก็พระสวยๆที่นำมามอบให้กับ เอฟ ซี ผู้ที่จะติดตามผมทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้นะกราบสวัสดีครับ